สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม นี่คือวิวดอยช้างฝั่ง <coughs> ที่อยู่ด้านล่างครับ ยอดดอยนู่นนะครับ ดอยช้างครับ แถวแถวฟาร์มแกะนะครับ ตรงนู้น คลิปนี้ก็มาวางรังล่อเพิ่มครับ อันนี้เป็นไม้ท่อนครับ แล้วก็เจาะตรงกลาง ทุกทีจะทำเป็นแนวตั้งนะ แต่ว่าปีนี้ขอลองเป็นแนวนอนครับ เพื่อที่จะเก็บน้ำหวานได้ง่ายครับ ก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูรังที่ทำความสะอาดไว้คลิปก่อนครับ ตอนนี้ก็มีผึ้งเข้ามาอยู่แล้วครับ ก็จะขึ้นลำบากหน่อยครับ แต่ว่าผึ้งเขาชอบนะ ที่สูงๆ ผมมาทำแท่นวางไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ย้ายครับ น่าจะเข้าช่วง 3-4 วันก่อนนะ ผึ้งงานก็เยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวก็จะย้ายจากตรงนู้นมาวางไว้บนแท่นครับ ค่อนข้างจะดุเอาเรื่องนะ ไม่รู้จะยกได้หรือเปล่า ตัวกล่องก็โดนปลวกแทะครับ รูพรุนไปหมดแล้ว ก็จะดีกับผึ้งครับ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเขาจะมีโพรง มีรูระบายอากาศ กลางทุ่งนายังมีน้ำอยู่ครับ ผึ้งเขาก็จะไปกินแถวนี้แหละ ใกล้ๆ ครับ ตรงนี้ก็จะห่างจากลำห้วยประมาณ 400-500 เมตรครับ ผึ้งเขาแบกน้ำกลับมาได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิวรีสอร์ทครับ ตรงนู้นครับ มันอาจจะไม่ชัดนะ นั่นแหละครับ เป็นโซนเศรษฐกิจของดอยช้างครับ เป็นตึก เป็นโรงแรมที่พักครับ แล้วผมก็จะวางเพิ่มอีกสักสองสามโพรงครับ ด้านข้าง ด้านล่างเนาะ สูงๆ มันเดินขึ้นมาลำบากครับ แต่ว่าแถวนี้มันมีต้นไม้นะ มันจะร่มครับ หน้าร้อนก็จะไม่มีปัญหา เรื่องลม เรื่องแดดจะไม่ค่อยมีครับ ส่วนใหญ่ที่พังมันพังหน้าฝนครับ เพราะว่าปลวกขึ้นกินครับหน้าฝน แต่ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับ นี่ ผมเห็นไม้มันโน้มครับ ไม้โน้มมันคืออะไร เดี๋ยวผมจะถางเถาวัลย์ออกครับ ถางเถาวัลย์ออกให้มันโล่งๆ หน่อย เพื่อที่ว่าลุ้นว่าผึ้งหลวงจะมาทำรังหรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วเขาจะชอบแบบนี้แหละ ไม้โค้งๆ แล้วก็มีร่มไม้เย็นๆ ช่วงหน้าร้อนครับ เขาชอบ เดี๋ยวจะลองทำดูครับ มันจะมีคอนเก่าเขาตรงนู้น เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูครับ อาจจะไม่โน้มเท่านี้ แต่ว่ามันเย็นนะตรงนู้น อากาศมันเย็นช่วงหน้าร้อนครับ มันไม่ร้อนมาก เดี๋ยวจะทำการยกรังผึ้งย้ายมาอยู่บนแท่นครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว ผึ้งงานอาจจะสับสนนิดหน่อยครับ ช่วงแรกนะ เดี๋ยวเขาก็จะบินเข้าเองครับ จะมีผึ้งงานมาออกันเยอะหน่อย เดี๋ยวเขาบินวนเสร็จเขาก็จะเข้าไปครับ ทุกอย่างปลอดภัยครับ วันนี้ไม่ได้เอาชุดมานะ โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวก็จะเอาหลังคาปิดไว้ครับ ว่าจะทำโพรงดินยังไม่ได้ทำเลยนะ คิดว่าน่าจะทำสูงๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้กระเบื้องปิดไว้ เขาชอบที่เย็นๆ นะผึ้ง โอเคครับ เดี๋ยวผมจัดการทำคอนผึ้งหลวงไว้รอ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ผมจะถางตั้งแต่ข้างล่างให้มันโล่งๆ เลย ไปจนถึงข้างบนครับ เหลือต้นไม้ไว้นะครับ เราจะไม่ตัดครับ เราจะอยู่กับธรรมชาติครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคอนเก่าเขาด้วย เดี๋ยวถางเสร็จเดี๋ยวตัด เอ้ย เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนึงครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วครับ นี่ คอนก็ถ้าผึ้งเกาะก็จะอยู่ประมาณเมตรกว่าถึง 2 เมตรเลยนะครับ แล้วก็ช่วงที่มันต่ำๆ ผมจะใช้ไข่ผึ้งลนไฟแล้วก็ถูๆ ไว้ที่ต้นไม้ครับ เราจะไม่ใช้ไฟลนต้นไม้นะ แต่เราจะใช้ไฟลนไปที่ไข่ผึ้ง ให้ไข่ผึ้งมันนิ่มแล้วก็ถูไปตรงเปลือกไม้ครับ ทำเป็นเหมือนคล้ายๆ กับว่ามันเป็นคอนเก่าครับ ลองดูว่ามันจะมีผลกับการที่ผึ้งเลือกคอนทำรังหรือเปล่าครับ ปีที่แล้วไม่มีผึ้งมาทำรังใกล้ๆ เลยนะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรครับ เดี๋ยวลองดูว่าปีนี้จะมีหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราทำการทดลองไว้ครับ เดี๋ยวผมก็จะคอยอัปเดตให้ดูว่ามันจะมีผึ้งหลวงมาติดหรือเปล่า ผึ้งหลวงก็คือผึ้งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ ค่อนข้างจะดุนะ เมื่อก่อนรังมันอยู่บนดอยใช่ไหม แล้วผมตัดหญ้าอยู่ข้างล่างนะครับ มันบินลงไปใส่เลยครับ ไปกันเป็นฝูงเลย สิ่งที่จะป้องกันเราจากผึ้งหลวงได้ก็คือควันไฟ ถ้ามันทำรังอยู่ใกล้ๆ ก็พยายามอย่าไปรบกวนมันครับ คือถ้าเรากลัวมันจริงๆ ก็คือใช้อะไรก็ได้ก่อไฟ พวกกิ่งไม้แห้ง ใบไม้แห้งอะไรก็ได้ก่อไฟ ก่อไฟทุกวันทุกวันทุกวันครับ วันละเล็กวันละน้อยเดี๋ยวมันก็หนีไปเองครับ มันไม่ชอบควันไฟนะ แต่ถ้าเราหวังอยากจะได้น้ำผึ้ง เราก็อย่าไปทำพวกก่อไฟควันไฟอะไรต่างๆ ก็ให้หลีกเลี่ยงจากจุดนั้นที่มันทำรังอยู่ครับ แล้วก็พวกเสียงเครื่องตัดหญ้า เสียงเลื่อย อะไรก็แล้วแต่ครับที่มันมีเสียงดัง มันเป็นสิ่งเร้านะ ผึ้งมันจะบินเข้าหาเลยครับ ผมเคยเจอมาหมดแล้วครับ ผมต้องวิ่งจากตรงนี้นะ ก็วิ่งไปลงน้ำครับ ไปแช่น้ำห้วยเลย ไม่งั้นมันบินมาเรื่อยๆครับ มารุม ตอนที่ยังไม่รู้ว่ารังมันอยู่ไหนนะ มันค่อนข้างจะดุเอาเรื่องครับ ช่วงหน้าแล้งอะ เสียงเครื่องตัดหญ้าเป็นสิ่งเร้าแบบชั้นดีเลย เคยมีคนตายเพราะว่าไปตัดหญ้าใต้ต้นไม้ที่มีผึ้งหลวงทำรังอยู่ครับ ทั้งควันจากเครื่องแล้วก็เสียงครับ เป็นตัวกระตุ้นให้มันออกมาโจมตี แต่ถ้าเป็นควันไฟหรือเราจุดไฟมันจะไม่เข้าใกล้นะ ผมลองมาหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าเขาจะมาทำรังตรงนี้หรือเปล่า แต่ว่าโดยสภาพรวมๆแล้ว มันเย็นนะ อากาศเย็นครับตรงนี้ แล้วก็มีพวกต้นไม้ต้นไผ่ขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวรอดูว่ามันจะได้ผลสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ แต่ที่แน่ๆผึ้งของเรารังนี้มีผึ้งเข้ามาจับจองแล้วครับ จากนี้ไปอีกกุมภามีนาเมษาอีก2 เดือน ประมาณ2 เดือนกว่าๆเราก็จะเก็บน้ำหวานรังนี้กันครับ เพราะว่ารังนี้มันเล็กครับ 2 เดือนกว่าๆนี่คือแบบล้นเลยครับน้ำผึ้งล้นรังเลย เก็บของครับ เดี๋ยวลงไปทำความสะอาดคอนผึ้งหลวงครับ ทางขึ้นก็ชันเอาเรื่องครับ แวะสำรวจจุดนี้หน่อยครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ตรงนี้ก็ปกติครับ เปิดเช็คดูครับ แต่บางทีมีแมงมุม จิ้งจก ปกติแล้ว ผึ้งจะอยู่แถวนี้อยู่ประมาณอย่างน้อยห้ารังนะ ที่แน่ๆ เลยก็คือ ตรงนี้มีผึ้งอยู่แล้วครับหนึ่ง ตอนนี้นะ ตรงนี้ยังไม่มี นั้นสอง หลังฉาบขี้ควาย แล้วก็ตรงนี้สาม เดี๋ยวคาดว่าสักอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ พอดอกตัวนี้ใกล้จะบานอ่ะ ผึ้งเขาจะมาอีกครับ เดี๋ยวคอยดู ตรงนี้ปลวกขึ้นครับ ไม้ผุหมดแล้ว ตรงนี้ไม่ค่อยได้เก็บครับ ส่วนใหญ่จะให้เขาขยายพันธุ์นะ ก็ปล่อยไว้ครับ ตามธรรมชาติ เดี๋ยวขึ้นไปดูคอนผึ้งหลวงครับ ครับ ตรงนี้ก็คือ คอนผึ้งหลวงครับ คอนเก่าครับ ปีที่แล้วไม่มีผึ้งมาเกาะนะ เดี๋ยวลุ้นดูว่าปีนี้จะมีมาหรือเปล่า ก็จะมีร่องรอยของรวงรังเขา ตอนนี้ผมก็ได้ทาไข่ผึ้งไปนิดหน่อยครับ พอให้มีกลิ่นครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า ก็จะแต่งครับ ให้มีทางบินเข้าออกนิดหน่อยนะ ให้มันโล่งๆ หน่อยครับ เพื่อที่ว่าเวลาผึ้งบินเข้าบินออกจะได้สะดวกสบายครับ ไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือเปล่า ก็จะถางพวกหญ้าเล็กๆ พวกนี้ลงอีกครับ ให้มันมีช่องบินขึ้น บินขึ้นบินลง ก็เป็นการทดลองครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า ปีนี้จะไม่ถางให้มันโล่งครับ เพราะปีที่แล้วพ่อผมถางจนโล่ง แต่ว่าไม่มีผึ้งมาอยู่สักรังเลย ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูในคลิปต่อๆ ไปครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า ถ้าเขาจะย้ายมาอยู่ก็จะย้ายช่วงหน้าแล้งนี่แหละครับ มีนาเขาก็ย้ายได้ผึ้งหลวง บางทีเขาถูกพรานล่าน้ำผึ้ง เก็บน้ำผึ้ง เก็บรังเข้าไปเขาก็จะย้ายมา ต้องรอดูว่าเขาจะย้ายมาอยู่ตอนไหนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูครับ คลิปนี้สวัสดีครับ